วัฒนะ DSI เตรียมตรวจสอบไร่ของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เข้าข่ายค้ามนุษย์หรือไม่ หลังแรงงานระบุถูกกักขังและไม่ได้ค่าจ้าง
ว่าไงลูก คนไหนนาโน
ตรวจสอบพิรุธงบจัดประชุมสัมมนา
คนไหนนาโน
ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
นาโนอยู่ไหน อยู่นี่เอง หาอีกแล้ว ไหนนาโน นี่เหรอ คนนี้เหรอ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิตินะครับ
ไหนนาโน
วันนี้วันจันทร์ที่
คนไหนนาโน ดูแลลูก
24 กันยายนนะครับ วันนี้เรายังคงติดตามคดีที่มีสองสามีภรรยาหายตัวไปแล้วก็ในที่สุดนั้นก็กลายเป็นคดีดังที่อยู่ในความสนใจของประชาชนในขณะนี้นะครับ
คนไหนนาโน คนนี้นาโน ใช่ไหมคะ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวของคดีในแง่ของทางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
อะไรวิดีโอเนี่ย ฮะ คนไหนนาโน
ที่ชายแท้ๆของทางตำรวจที่เป็นคุณหมอนายนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับข่าวสามมิติแล้ว
คนนี้นาโน จิมิจิมิ อะจิมิจิมิ เออ
แต่ว่าในทางคดีนั้นตำรวจได้
คนนี้นาโ
เคย
ควบคุม
น
ยิ้มไหม
ตัว
เออ
พันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์นะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหา
เคยยิ้มไหม
นี่นาโน
ในคดีนี้นั้น วันนี้ศาลพิจารณาแล้วไม่ให้ประกันตัวผู้ต้องหานะครับ
ลุกนอนดีกว่า
ที่สถานีตำรวจภูธรไม้รวกจังหวัดเพชรบุรีครับ
เมื่อยแล้ว เออ ว้า
ตำรวจนำตัวพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหวัฒนะผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลจังหวัดเพชรบุรี
ว เอาหลายรอบแล้ว
ฝากขังนัดแรก เนื่องจากยังสอบสวนไม่เสร็จสิ้น
ไป
คดีนี้นอกจากพนักงานสอบสวนที่คัดค้านการประกันตัวแล้วนายสว่างนุ่มชุ่ย
ไปไปไปเข้าห้องไปอยู่อยู่อยู่ อยู่
พ่อของนายสามารถที่หายตัวไป
อยู่ เนาะ
ได้เข้าร้องคัดค้านในฐานะผู้เสียหายด้วย
อยู่ โจบิเล่
หลังจากพิจารณาแล้วศาลได้มีคำสั่งไม่ให้ประกันตัว
อะโจโจบิเล่ เยอะละ
และให้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดเพชรบุรี
มาเกณฑ์เนี่ยบ้าง
อะเยอะละ
เป็นการชั่วคราว 12 วัน โดยระหว่างเดินทางออกจากศาลจังหวัดเพชรบุรีพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์
เนาะ เยอะละ
มาพรุ่งนี้นอนห้องไหน
ได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวเรื่อง
ห้องเรา อะโจโจโจอิเล่
แม่และพี่ชายด้วย
ทั้งห้องหมดเลยอะ
อะโจโจโจอิเล่ แกก็นอนเตียงแบบว่า
รายละเอียดเนี่ยมันอยู่ในศาลเยาวชนกลางซึ่งตอนนี้พิจารณาอยู่ครับรบกวนสื่อช่วยดูรายละเอียดในศาลเยาวชนกลางนะครับว่าพี่ชายเนี่ยเป็นคนอย่างไรบ้างมันจะมีประวัติเขาเยอะแยะเลยครับ
เราเป็นนอนเตียงไง มาเนี่ยขอนอนริมกำแพงเลย
ใครจะรักษาแม่ตัวเองไม่รักแม่ตัวเองมีไหมครับในโลกนี้
ทางนี้ไม่ได้น้องมาโดนนั่นเอาไปกินช็อกโกแลตอีกไปแปรงฟันซะนะ
นะครับแล้วหมอเป็นหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
นั่นเอาเก็บถุงเก็บถุงเก็บถุง
เป็นไปได้ยังไงที่จะให้ยา
นาโน
อ้วน
ครับไม่ใช่เป็นไปไม่ได้เลยครับ
อ้วน โยโยโย โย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 
คืบหน้าทางคดีนะครับวันนี้ตำรวจภูธรท่าไม้รวกได้รวบรวมอาวุธปืนของกลางกว่า
โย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  โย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  อย่า มาอยู่อีกละ
40 กระบอกที่ตรวจยึดจากบ้านของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ ไปส่งกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาค
นาโน
7 เพื่อดำเนินการตรวจพิสูจน์ว่าเคยถูกนำ
นาโน
นาโนนาโนนาโน
ไปใช้ก่อเหตุหรือไม่ สำหรับการชันสูตรโครงกระดูกที่พบในไร่ของพันตำรวจเอก
นาโน
ดูหน้าน้อง
นายแพทย์สุพัฒน์เบื้องต้นพบว่าเป็นกระดูกเพศชายอายุประมาณ 35 ปีส่วนสูง 168-172 เซนติเมตร
นาโน นาโน
ซึ่งอยู่ระหว่างนำกระดูกไปบดเพื่อตรวจ DNA
นาโน
ส่
เออมันง่วง นาโน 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 นาโน
น้องบจะเรียกอะไรตั้งนะ
นาโนจะพูดอ่ะ
Masuk lebih
นาโน
Pempek.